เมื่อคืนนี้ไปไปออดิโอทุกคนดู ยังรอจ้า ตรงไหน ว่าไปรอรอรอแหละเออรอมาก เมื่อคืนนี้แม่เบนเข้ามาด้วยแวะมาหาน้อง แต่ไม่ได้ดูคอนเสิร์ตน้องหรอกนะ ถ้าถ้าไม่ไอ้นี่นะ อืม เห็นเพราะว่าเหมือนกับว่าแม่เขากลับแค่แวะมาทักทายน้อง เพราะว่าแม่มาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย แม่เบนป้าก้อยป้าอ้อย มาให้กำลังใจหลานมาให้กำลังใจลูกสาวเขา น่ารักปายก็แบบ เมื่อคืนนี้ด้วยน้องปายอ่ะคอนน้องปายทุกคนมันมีปัญหานิดหน่อย ด้วยเขาไม่ให้ สถานที่เขาไม่ให้ใช้เสียงดัง เป็นเหตุที่แบบต้อง ต้องให้เบาเสียงลงน้องก็แบบอึดอัดน้องก็แบบ จริงๆมัน โทษใครไหมคือแบบไม่โทษดีกว่าเนาะเออนั่นแหละ ก็น้องก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี อืม น้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไง ก็เห็นใจเอ่อผู้จัด เห็นใจน้อง เห็นใจคนที่ไป ดูงานไปดูคอนน้อง อืม
จบแล้วจริงแล้วเตี้ย โอ้ birthday with me จริงๆเลย ฮะ เนาะ นั่งเล่นไพ่กันไหม เรามา เรามาเล่นเป่ายิงฉุบกันดีกว่าปะ เอาอย่างนี้ดีกว่า จริงๆเป่ายิงฉุบใครชนะเอาเบียร์ไปเลยหนึ่งลัง ไอ้ที่ไอ้ที่เขาจับคู่แล้วก็เป่ายิงฉุบอะใครแพ้ก็ออกไป ทำไมอะ ก็เธอไม่เขียนคิ้วมาเธอจะติดมาทำไม ไหน
โอ้ ใส่แล้วเป็นเจมิ่งซ่อมพัดลมเลยนะ
พี่เอกระวังนะพี่เอก
เอาเหรอ
อันนี้มันเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยโกโบริ พี่เราทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้ เบามากกว่านี้อีกเหรอ หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากพวกเรามีความสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงหัวเราะพัน ทั้งหมดแถวตรง ทั้งหมดลุกขึ้น เอาลุกขึ้นลุกขึ้น เออ ทั้งหมดลุกขึ้น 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 ทั้งหมดนั่ง
ให้ลุกทำไมเลย
เออน่ารักเนาะให้ทำอะไรก็ทำ เออ รักนะคะคนดีของฉันจะวันไหนก็รักเพียงเธอ และโอ้ย เอาเถอะไปทุกคนกลับบ้านกันเถอะต้องทำอะไรละ เซบายแล้วเรากลับบ้านกันเถอะ อ๋อ โอ้ยถ้างั้นขอไปกินข้าวก่อนได้ไหมล่ะ ไม่รู้เหมือนกันร้องเพลงเบาๆเบาที่สุดเหรอเพลงอะไรเบาๆอ่ะ เอาคืนที่เรา ที่เดิมตรงหัวใจ ก่อนเคยเป็นที่หนึ่งที่เดียวในใจของเธอ โอ้ยกองกองออกทุกกอง เอาอย่างนี้ ร้องเพลงแบบช้าๆอะคูสติกแล้วกันครับ ทุกคนมาร่วมร้องเพลงด้วยกันเนาะ สำหรับใครที่อยากเต้นเต้นได้ครับเต้นในจังหวะช้าๆ slow motion สำหรับใครที่ ไอ้ช้าง
ขอโทษมันอดเล่นไม่ได้
ขอบคุณครับทุกคนที่ปรบมือให้กับผม